สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี รถแห่สามพี่น้องมิวสิคครับ วันนี้เรา มาเปลี่ยนเสียงแหลมครับ ครับผม โดยสร้างผู้สมานงานครับ สร้างแบงค์ สร้างเต้ และอาจารย์อาร์ตครับ วันนี้เราเปลี่ยนออกนะครับ เราเอาแหลมจรวดใส่ครับ เพราะว่าเราจะเอาที่เปลี่ยนออกไปใส่ตู้มอนิเตอร์ครับ ครับผม เอาดูรอบๆครับผม รถคันนี้เป็นรถเปิดหัวตั้งแต่เปิดช่อง YouTube ช่องแรกเลยครับผม คลิปแรกเลยครับ ครับผม คิตตี้ครับ คิตตี้ ตอนนี้ก็ติดหาเสียงอยู่ครับนี่ เบอร์สองครับ ติดหาเสียง ตอนเย็นออกครับ ครับผม ครับผมดูรอบๆครับ นี่ครับผม เรา จะทำให้เสียงแหลมให้เหมือนข้างหลังครับ ครับ ข้างหลังก็แหลมเจ็ดหรอครับผม อันนี้ก็ เบียดหก หน้าหกหลังหกนะครับผม ครับผม ตู้เอกซาวกับลูกผสมครับ นี่เป็นของ power ครับ อันนี้ ขับเสียงแหลมนะครับผม หน้าหลังครับ นี่ครับ ข้างบนขับ เสียง กลางข้างหน้าครับ ถัดลงมาครับกลางหลังครับ ทับ ทับนี่ เสียงเบียดหน้าหลังครับผม ข้างละสามครับ เครื่องปั่นไฟสิบห้าโลครับผม สิบห้าโล ครับผม รถ รถมูลครับ รถมูล นะครับ ตู้เบียดข้างหน้าครับ ครับผม เป็นไงครับอาจารย์
อ่อนมานี่ ได้อยู่ครับได้อยู่
เอออยู่ครับ
คือเก้านั่นละ สี่ขั้นนี้สี่ขั้นละมัน
ครับผม ครับผมอาจารย์เต้เหี่ยแตกแล้วครับ ฮ้อนครับฮ้อนมานี่ ฝนตกมาแล้วก็เศร้าครับ เอ้า
นี่บนรถพวกมัน
ฝากติดตามฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานนะครับผม ช่วงนี้งานบ่ค่อยได้มีครับ เฮ็ดคลิปไปมือๆครับ
มากนะมาก
กับ เช็ครถเจ้าของไปในตัวครับผม เพื่อได้ออกงานครับ คันนี้ก็ได้ออกแล้วครับ นี่หาเสียงครับ นายกอบต.
คันนี้ตัวถังต่อเองนะครับ ต่อเองอยู่ อยู่ร้านนะครับ นี่ครับคริสตี้ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผม ขอบคุณครับ